ดูสัญญาณเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาให้ดูกันนะคะ หลังคนไข้เติมไขมันเสร็จทันทีนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาร่วมพูดคุยกับคนไข้กันนะคะ ว่าคนไข้เติมไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เรามาให้ดูว่าคุณหมอปรับรูปหน้าบริเวณไหนบ้างนะคะ ก็คือนะคะ ก็บริเวณขมับที่จะเห็นว่าคุณหมอปรับแล้วมันมีความต่างอย่างชัดเจนร่องแก้ม หน้าผากที่สำคัญคางนะคะ ใบหน้าดูหวานและยาวขึ้นนะคะ เรามาคุยกับคนไข้กันว่าหลังทำเป็นยังไงบ้างชอบไหม
ชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าใช้เวลาทำน้อยด้วย แล้วก็แค่สองชั่วโมงกว่าๆเอง แล้วก็แผลคือไม่มีเลย แล้วคุณหมอมือเบามาก ชอบมากค่ะ
ก่อนทำคนไข้จินตนาการมาเยอะมากใช่ไหม
กลัวมาก <laughs> คือคิดว่าน่าจะต้องบวมกว่านี้เยอะอะค่ะ แต่คือผลออกมาคือเนี่ยค่ะ ไปช้อปปิ้งต่อได้เลย
ผลลัพธ์นะคะเป็นก็เป็นที่พอใจนะคะ เพราะว่าคนไข้ทำนะคะก็จะจะให้รู้ว่าใบหน้าของคนไข้นะคะ มีความต่างค่อนข้างเยอะนะคะ ก็จะเห็นว่าหน้าผากของคนไข้นะคะละมุนขึ้นนะคะ แล้วก็บริเวณขมับร่องแก้มนะคะ smooth ใบหน้าเปลี่ยนไปเลยทันทีนะคะ อายุนะคะลดลงทันทีหลังเติมนะคะ ใช้เวลาแค่สองชั่วโมงกว่าๆทำให้ใบหน้าของเราเปลี่ยนได้นะคะ สวยปังได้ทันทีนะคะ คนไข้รู้สึกพึงพอใจมาก เพราะว่าพูดเลยว่าแบบคือก่อนมาทำคือกลัวมาก คือคิดว่ามันจะต้องเจ็บอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่กลัวมาก ใช่ค่ะ จากสามสิบสี่เหลือยี่สิบสี่เลยค่ะ
โอ้ยสิบปีนะคะ
<laughs>
ต้องขอบคุณคนไข้มากนะคะ ที่ไว้วางใจให้ของเราได้ดูแลแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามหลังทำเสร็จไปแล้วนะคะ และเข้าที่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเอามาอัปเดตรีวิวให้ชมกันอีกทีนึงนะคะ ฝากกดติดตามคลิปนี้ด้วยแล้วกัน ขอบคุณคนไข้มากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ